คือว่าวัดพลับเป็นวัดประวัติศาสตร์นะเกี่ยวสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านมาพักทัพมารวบรวมไพร่พลที่นี่ แล้วก็ได้ทำพิธีศาสนาก็หมายถึงว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าเอาน้ำบ่อเนี้ยทำพระพุทธมนต์ประพรมทหารก่อนเข้าตีเมืองจันทร์ แล้วก็ได้รวบรวมไพร่พลเสร็จแล้ว ก็ได้สร้างพระยอดธงเพื่อเป็นฝันกำลังใจของทหารพระยอดธงเนี่ยเขาจะมีเดือย เขาไว้เสียบปลายธงเวลาออกศึกสงครามนะครับเพราะฉะนั้นที่วัดพลับเนี่ยถึงมีชื่อเรื่องลือเกี่ยวกับพระยอดธง แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตอนเนี้ย พระยอดธงเนี่ยสมัยก่อนนะเขาได้บรรจุไว้ตรงศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนี่แหละ
ครับผม
แต่ว่าได้พังทลายลงมาเป็น
อ๋อก็คือเจเจดีย์อยู่ตรงนี้เลย
อ่าที่ที่ใช่เป็นเจดีย์ใหญ่แล้วได้พังทลายลงมา แล้วก็ประชาชนก็ได้เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วทางวัดก็ได้รวบรวมไว้ แต่ทางวัดรวบรวมไว้ก็ทีหลังก็ได้ไปไว้ที่พระปาง บรรจุไว้ที่พระปางหมดเลย ตอนนี้ก็จะมีอยู่ที่พระปาง แล้วก็จะมีพระอีกองค์ที่สำคัญที่สุดคือ หลวงพ่อตากสินเข้าตีเมืองจันทร์พศสองพันสามร้อยสิบ ตอนนี้อยู่ในโบสถ์แต่โบสถ์เรากำลังบูรณะอยู่แต่ต่อไปก็จะเปิดให้คนได้เข้าไปไหว้ชมกันนะครับก็ก็ถ้าโบสถ์เสร็จก็จะเปิดเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ได้ได้เข้าไปไหว้สักการะกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน
กำลังบูรณะอยู่
ใช่กำลังบูรณะอยู่แล้วก็พระปางพระปางที่บรรจุพระเจ้าธงสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ
อ๋อก็คือด้านด้านด้านนู้นใช่ไหมครับ
ใช่พระแต่ว่าเขาบรรจุอยู่ในพระปางแต่เรามาอธิษฐานขอพรได้มาสักการะได้
ครับผม
แล้วก็จะมีหอไตร
หอไตร
หอไตรนี้ก็จะมีพระพุทธชินราชหลวงพ่อปากแดงและพระรัตนะพระรัตนะนี่เป็นพระเก่ามาก
ครับผม
แล้วก็จะมีเจดีย์กลางน้ำเจดีย์กลางน้ำก็เก่านะอันนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนกรมศิลป์ไว้
ครับผม
แล้วก็จะมีพระปางบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
แล้วก็จะมีสำสร้างอีกอันสำสร้างหมายถึงเมรุสมัยโบราณ
ครับผม
ที่เขาไว้เผาศพเจ้านายชั้นสูงสมัยก่อนนะ
อ๋อตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ยังอยู่ฮะเพราะทางวัดได้อนุรักษ์อันนี้ขึ้นทะเบียนกรมศิลป์ทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ครับคือว่าเราไม่อยากให้สูญหายไป ก็ขึ้นทะเบียนกรมศิลป์เขาดูแลอยู่ครับก็จะมี ก็จะมีพระยอดธง
พระยธงนี่แน่ๆเลย
พระยอดธงแน่ๆแล้วก็พระ พระที่ว่าเขาจารึกไว้ว่าหลวงพ่อตากสินเข้าตีเมืองจันทร์พศสองพันสามร้อยสิบอันนี้แน่ๆเลยแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สืบทอดมาจนถึงทุกวันเนี่ยพระเจ้าเราพระเจ้าอยู่หัวเราจะขึ้นครองราชย์ก็ใช้น้ำที่นี่ทำพิธีในโบสถ์ส่งเข้าพระราชวัง เหมือนรัชกาลที่สิบก็เหมือนกันก็ใช้น้ำที่นี่ด้วย
เห็นบอกที่นี่มีเรือด้วย
เพราะจันทบุรีมีสามมีสามแห่ง
ครับผม
ก็มีวัดพลับมี วัดสระแก้ว
ครับ
แล้วก็มีน้ำตกคลองนารายณ์
ครับ
สามแห่งนี้แหละที่ที่ที่เอามารวมกันแล้วก็ทำพิธีที่โบสถ์วัดพลับแล้วก็ส่ง เข้าพระราชวัง
เห็นบอกว่าที่นี่มีเรือด้วยเรือเรือหม่อมหม่อมหัวเขียวเป็นไงครับหม่อมหัวเขียวทำไมถึงเขาเรียกหม่อม
เรือเรือหม่อมหัวเขียว คือหมอ คือหม่อมหัวเขียวเนี่ยสมัยรัชกาลที่ห้าได้มาประพาสวังกระจานะ
ครับผม
แต่ว่ามันมีร่องน้ำเข้าไม่ถูก
ครับผม
ทีนี้ว่าชาวบ้านเนี่ยก็เอาเรือเนี่ยไปต้อนรับ ต้อนรับนำร่อง
ครับ
นำร่อง พระเจ้าอยู่หัวเราเข้าเข้าเข้าคลองบางกระจะ
ครับ
ทีนี้ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาได้แต่งตัวว่า เป็นใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็โพกหัวเขียวใส่เสื้อเป็นชุดอะ
ครับผม
แล้วก็โพกหัวเป็นสีเขียว
ครับผม
แล้วท่านก็เลยพระราชทานชื่อให้ว่าเป็นหม่อมหัวเขียวใช่
เดี๋ยวเพราะว่ามีเรือลำนี้ลำเดียวที่มาที่มาลากไอเรือพระที่นั่งออกอ๋อมานำของเรา
ใช่มานำร่องลากจูงนะครับ ครับนั่นแหละ โบสถ์อันนั้นได้เขาได้บูรณะได้รื้อไปแล้วแต่ก็เป็นที่โบสถ์เก่านี่แหละ
อ๋อก็เป็นจุดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่จุดเดียวกัน
อ๋อจุดเดียวกัน
ใช่แต่ว่าอันนั้นเขาเขาได้ได้สร้างใหม่
ครับผม
รื้อไปแล้ว